ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมาก ที่น่าขัน จะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ยังไม่ทราบ แต่เอามาเล่าให้ฟังก็ได้ มีคนมา ขอให้ตั้งชื่อเด็กเพิ่งเกิดอยู่บ่อยๆ ปัญหาก็มีว่า เราไม่ได้ถือ ไสยศาสตร์เรื่องการตั้งชื่อเรื่องวันเรื่องตัวอักษร ตัวนั้นชื่อนี่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปตั้งตามพอใจโดยไม่คำนึง ถึงตัวอักษรถึงวันเกิดเดือนปีของเด็ก แล้วขั้นตั้งไปแล้ว ในชื่อเด็กนั้นมีตัวอักษร บางตัวที่เขาถือกันว่าเป็นกาลกินีบ้างเป็นมูละบ้างคือเป็นตัวอักษรที่ไม่ดีตามหลักของไสยศาสตร์ เมื่อพ่อแม่ไปรู้ข้าวหรือเมื่อเด็กคนนั้นมันโตขึ้นไปรู้ข้าว มันก็คงจะเดือดร้อน จะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่กันอีก ทั้งที่เราไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็พลอยต้องทำตาม ทำเหมือนกับคนที่เชื่อไสยศาสตร์ คือตั้งชื่อเด็กๆเหล่านั้นไม่ให้มีตัวอักษรที่เป็นกาลกินีหรือเป็นมูละเป็นต้นไป นึกดูก็น่าหัวเราะตัวเอง ที่ต้อง ทำเป็นผู้เชื่อไสยศาสตร์ ไปกับเขาด้วย มันก็เป็นการหลอกตัวเองชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน เราไม่เชื่อแต่ต้องทำเหมือนอย่างกับว่าเชื่อ มันก็คือการหลอกตัวเองชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่เราจะลองดันทุลังดูที เราไม่ยอมทำอย่างนั้น มันก็ไม่มีผลอะไร นอกจากจะทำให้คนเจ้าของชื่อนั้นเขาร้อนใจทีหลัง แล้วเราก็เป็นคนดันทุลัง ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเราเองไม่ถือไสยศาสตร์ มันเป็นมุมที่กลับกันอยู่อย่างนี้ จึงทำให้พบความจริงข้อหนึ่งว่าคนที่ไม่เชื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ กลับเป็นคนที่ยอมทำตามอะไรได้ทุกอย่าง ในเมื่อมันควรจะทำ ซึ่งหมายความว่าจะทำอย่างคนยึดมั่นถือมั่นก็ทำได้ แม้ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระวังให้ดี อย่าได้ทำตนเป็นคนขวานผ่าซาก หรือเถนตรง ชนิดที่ว่าทำให้ลำบากกันหลายคน เถนตรงคนเดียวก็ทำให้คนหัวล้านตั้งสี่คนพลอยตายอย่างนี้ ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นอย่างหลับหูหลับตานั่นเอง ผู้ที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นก็ควรจะมีสติปัญญา พอที่จะแสดงละครเป็นคนยึดมั่นถือมั่น อย่าให้ต้องคนต้องพลอยตายพลอยลำบากพลอยร้อนใจไป นี่แหละเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องเวลาหนึ่งปีหนึ่งเดือนครบรอบปีครบรอบเดือนวันนั้นวันนี้ที่สมมติกันว่าพิเศษสำคัญ มันเกี่ยวกับความยึดถือหรือไม่ยึดถือ ถ้าไม่ยึดถือจริงๆก็ต้องไม่ยึดถือไปในทำนองที่ไม่ทำไม่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ไม่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะเหตุนั้น ถ้าทำไปอย่างดันทุลังมันก็กลายเป็นความยึดมั่นถือมั่น อีกชนิดหนึ่งซึ่งมีผลร้ายคือทำให้คนอื่นพลอยลำบาก ไม่ลำบากแต่ตนคนเดียว จึงหวังว่า ท่านทั้งหลายทุกคนทั้งพระทั้งเณร ทั้งอุบาสกทั้งอุบาสิกา จะได้รู้จักความยึดมั่นถือมั่น และใช้มันให้ถูกวิธี เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นนั่นเสีย แล้วอย่าให้ ไปกลายเป็นการกีดเกะกะ ขวางกีดขวางคนนั้นคนนี้เหมือนควายเขารี กีดขวางไปทั้งหมดเข้ากับใครไม่ได้ เพราะความยึดมั่นถือมั่นโดยไม่รู้สึกตัวนั่นเอง สรุปความแล้วก็กล่าวได้ว่า เรื่องความ ไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ ไม่เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ด้วยอาการของคนขวานผ่าซากหรือเถนตรง คือคนโง่ ที่จะยกหูชูหางว่ากูเป็นคนไม่ยึดมั่นถือมั่น ซึ่งมีอยู่โดยมากและมีอยู่ทั่วๆไปแม้ในวัดนี้ก็มีอยู่มากด้วยเหมือนกัน มันจึงมีอะไรอะไร ที่เกิดขึ้น อย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อย่างที่ไม่จำเป็นที่จะต้องยุ่งยากลำบากมันก็เกิดขึ้นมาเพื่อความยุ่งยากลำบาก เพราะผู้ที่ แสดงตัวเป็นคนไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยความยึดมั่นถือมั่นที่ไม่รู้สึกตัว วันนี้เราพูดกันในฐานะที่เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ถ้าใครยึดมั่นวันนี้เป็นวันพิเศษอะไรสำหรับอาตมา ก็แปลว่านั่นแหละระวังให้ดี มันจะสร้างความยึดมั่นถือมั่นอะไรอันใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าจะถือแต่เพียงว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่มีอะไรมากพอ สำหรับจะพูดกัน ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งในวันเช่นวันนี้มันก็ดีกว่า ที่จะพูดกันวันอื่น ฉะนั้นจึงถือเอา โอกาสนี้ ของวันนี้ สำหรับทำอะไรให้มันแปลกออกไป เพื่อทำลายเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่น วันนี้เป็นวันทำบุญล้ออายุ เลยไม่กินข้าว ไม่กินปลาอะไรหมด นี่ข้อนี้ถ้ามองดูอีกทีหนึ่งก็เป็นความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราไม่กินข้าวไม่กินปลาเฉพาะวันนี้จึงเป็นวันพิเศษ แต่ถ้าจะช่วยกันดูอีกทางหนึ่งก็จงดูไปในแง่ที่ว่า ก็วันอื่นมันไม่เหมาะ ที่จะทำอะไรอย่างนี้ ถ้าทำในวันอย่างนี้เช่นวันนี้มันได้ผลดีกว่า พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราจะล่ออายุกันเล่น ก็ควรจะล่อในวันเช่นวันนี้ซึ่งสมมติสมมติเท่านั้นว่าเป็นวันเกิด ถ้าเราจะไปล่ออายุในวันอื่นมันไม่สนุก เท่าที่จะล่อกันในวันที่สมมติกันว่าเป็นวันเกิด อย่างน้อยก็มันมีข้อเท็จจริงอยู่อย่างหนึ่ง ที่ เคยแนะให้ท่านทั้งหลายทุกคนสังเกตดู ว่าในวันที่เราเกิดมาในวันนั้นนั้นเราไม่ได้กินอะไรใช่ไหม ต่อวันที่สองวันที่สามวันอะไรเขาจึงจะให้เรากินน้ำบ้างกินนมบ้างกินอะไรบ้าง ในวันที่เราเกิดมาจากท้องแม่นั้นเราไม่ได้กินอะไร นั้นถ้าเราจะล่ออายุกันบ้างในการจะไม่กินอะไรสักวันหนึ่งมันก็ควรจะล่อในวัน ที่ตรงกับวันเกิด มันก็จะสนุกดี หรือมีความหมายดี นี่แหละไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แต่เป็นเรื่อง ที่มีเหตุผล เป็นเรื่องที่เราจะใช้เหตุผล ให้มากขึ้น ให้เป็นไปในทำนองที่จะล่ออายุเล่นสนุกสนุก ให้อายุมันพ่ายแพ้ไปเอง ให้เราเป็นคนที่ไม่มีอายุหรืออยู่เหนืออายุ เป็นอมิตาภะอมิตายุดังที่ได้กล่าวแล้ว นั่นถ้าใคร จะมาร่วมสนุกกันวันนี้ก็ต้องไม่กินข้าว ด้วยกันมันจึงจะสนุก เพราะว่าวันที่เราเกิดมานั่นเราไม่ได้กินข้าว เราควรจะทำบุญวันเกิดด้วยการไม่ได้กินข้าวมันจึงจะจริง มันจึงจะจริงกว่าที่จะไปเลี้ยงไปดูไปกินกันให้มากๆ ดูเหมือนเขาจะทำกันทั่วๆไปว่าวันวันทำบุญอายุนั่นก็จะเลี้ยงกันใหญ่จะกินกันใหญ่ ข้อนี้ขอคัดค้านว่าไม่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 ตรง ไม่จริงและไม่ตรง ตามความจริง เพราะว่าในวันที่เราเกิดมานั้นเราไม่ได้กินอะไรน้ำเขาก็ยังจะไม่ให้กินเลยซ้ำไป นั่นในวัน เกิดของเรานั้นเราควรจะไม่กินอะไร มากกว่า นั่นจึงจะเรียกว่าคล้ายวันเกิดหรือทำบุญวันเกิด ทุกคนลองไปคิดดู ถ้าจะทำอะไรให้เป็นที่ระลึกเป็นบุญเป็นกุศลในวันเกิดแล้วขอแนะว่าอย่าไปกินอะไรเลยนั่นแหละ จะถูกกันกับเรื่องกับราว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลดความอ้วน เพราะคนที่ไม่อ้วนอยากจะทำบุญอายุก็ยังได้ ด้วยในการทำการ งดเว้นไม่กินอะไรในวันเกิด นั่นก็จะเป็นการล้ออายุอย่างดี ถูกตรงกันกับเรื่อง อายุนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องล้อ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องไปประจบประแจงไปเอาอกเอาใจมัน เพราะว่ามันทำให้เกิดความทุกข์ ถ้าเราตกอยู่ใต้อำนาจของอายุต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามอายุเราต้องมีความทุกข์ เพราะเราอยากจะทำลายความหมายของคำว่าอายุเสีย เป็นคนอยู่เหนืออายุหรือไม่มีอายุ เนี่ยจึงจะไม่มีความทุกข์